สวัสดีครับผม Nui Percussion นะครับยินดีต้อนรับสู่เกม GTAV Online นะครับผมวันนี้ เราก็ไม่ได้มาแต่งรถอะไรนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวสถานที่แปลกๆนะครับผมซึ่งสถานที่แรกที่เราจะรีวิววันนี้ก็คือขอตั้งชื่อสถานที่ที่สถานที่นี้ว่าบ้าน Playboy นะครับ ทำไมถึงเรียกว่าบ้านบ้าน Playboy ครับผมเพราะว่า เรียกว่าไงบ้านหลังนี้ครับผมจะใหญ่โตโออาและก็มีปาร์ตี้หลังสระซึ่งเป็นปาร์ตี้สิบแปดบวกนะครับผมอ่า มันสิบแปดบวกแค่ไหนล่ะเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าอ่าครับผมนี่ก็คือเป็นบริเวณ หน้าบ้านนะครับผมเป็นสวนที่เรียกทางเข้าบ้านนะครับผมดูบ้านเขาดิโหใหญ่เบ้อเร่อเทอเอ้ยลืมแป๊บนึงเดี๋ยวให้ดูพิกัดมันอยู่ตรงนี้ครับผม ถ้านึกไม่ออกครับผมตรงนี้เป็นสนามกอล์ฟนะมันอยู่ถัดจากสนามกอล์ฟอยู่ตรงข้ามกับสุสานนะครับผมเยอะๆกันเลย โอ้แล้วมาจัดบ้านมามีบ้าน Playboy อย่างนี้ใกล้ใกล้สุสานเนี่ยนะ <laughs> นี่ทางเข้าบ้านนะครับผมเราเข้าไปข้างในไม่ได้นะครับผมแต่เราจะมาดูหลังบ้านกันนะครับผม โอเคโอเค เออรถมันต้องเอ้ยนี่มันทางออกแล้วโอเค เดี๋ยวเราขับเข้าไปข้างหลังดีกว่าไหม อ่าเราเจอปาร์ตี้แล้วปาร์ตี้อยู่นี่เองเฮ้ยใครโทรมาอย่าเพิ่งรบกวน โอเคลงนี่แล้วกัน <laughs> จอดรถตรงนี้โคตรอินดี้อ่ะ โอเคเราก็มาถึงแล้วครับผมปาร์ตี้ของเหล่า Playboy ครับผมอ่า ดูการแต่งตัวของเขาสิแต่งตัวแบบนะครับผม ดูแต่งตัวโหแต่คนก็จะกินเหล้ากินเบียร์โหเต้นกันเป็นเพลงครับผมอู้ยเห็นแล้วโอ้โหไปเดี๋ยวกันหันแล้วก็ไปทางอื่น นะครับผมเนื่องจากมันไม่เซ็นเซอร์นะครับผมโอ้ย เดี๋ยวช่องจะโดนแบนนะครับ <laughs> เดี๋ยวช่องจะบินเอาง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับผมตรงนี้จะเป็นปาร์ตี้ริมสระน้ำนะครับอ่า เห็นไหมตอนนี้เขาก็นั่งคุยกันโหคู่เกย์พวกเนี้ย นี่ก็นั่งคุยยืนคุยผู้หญิงนะครับผม อ่ายืนคุยกันจัดเป็นปาร์ตี้หย่อมๆอ่าอุ้ยข้างในนี้เป็นถ้ำนะครับผมเข้าไปได้อ่าข้างในมีอะไรเอ่ย โอ้มีเปิดเอาวิทยุมานั่งเปิดเพลงกันกินเบียร์กินเหล้าครับผม เฮ้ยเราไม่ลงน้ำครับเดี๋ยวชุดเปียก <laughs> โอเคต่อไปก็ มีอะไรอีกว่าเราเราวิ่งดูทั่วๆนะครับผม ก็ปกติบ้าน Playboy นี้ก็จะมีปาร์ตี้กันช่วงตอนดึกๆนะครับผมช่วงตั้งแต่เวลากี่ทุ่มถึงกี่ทุ่มไม่รู้อะน่าจะ ดึกอะตั้งแต่น่าจะสักสองสามทุ่มไปนะครับผมยาวเลยนะจังหวะนี้ นะครับผมอุ้ย ผ่านกล้องทางอื่น <laughs> เพิ่งเห็นโถนั่งโอ้โหชุด นะครับผม เขาเรียกว่าชุดชั้นในด้านบนก็ไม่ใส่นะครับ สมแล้วที่เป็นบ้าน Playboy นะครับผมโอ้โห นี่นะครับผมและนี่ก็คือบ้าน Playboy นะครับมาเราเรารีวิวสถานที่แรกไปแล้ว <laughs> โอเคโอ้คน ปาร์ตี้ส่วนใหญ่ก็เป็นสาวๆนะผมสาวๆแจ่มๆแจ่มขนาดไหนดูเลย แจ่มจริงปะวะโอ้โหใช้ได้ใช้ได้กินอะไรอะ เฮ้ยกินอะไรอะกินด้วยดิไหนกินด้วยดิเดี๋ยวไปเนี่ย <laughs> ใจไงจังไรอะไม่เอาไม่เอา <laughs> อ่าสวัสดีจ้าน้องสาวกินอะไรกันจ้าโอ้มอง มองรวมน้ำตา ข้องใจอะไรปะเนี่ยฮะ ข้องใจอะไรปะฮะ โอเคโอเค โทษโทษโทษไปหาเลยนะโอ้โหเต้นกันเมาแอเลย อือหือเหมือนเราแต่งตัวมาผิดระเบียบอะ คนอื่นเขาใส่ชุดแบบ เรียกไงอะพร้อมจะถอดอะแต่เรานี่ใส่สูทมาโอ้โหอย่างว่าครับเราเป็นทางการนะผมพิธีการเนาะชุดพิธีการ ต้องเรียบร้อยไว้ก่อน นี่ก็เล่นขับมาดูทีเล่นมือถืออยู่เหมือนเดิมโอเค เต้นกันตืดตืดตืดแหมน่าน่าจะมีเพลงประกอบด้วยแต่ถ้าไม่กล้าไม่กล้าเปิดเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ส่วนประเด็นคือตรงนี้เนี่ยชุดชั้นในแกไม่ใส่เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย กดอะไรชี้วะกดอะไรชี้วะลืมกดคลิกขวาไม่ใช่คลิกขวามันกำหมัด กดเอ่อ เฮ้ยหยิบปืนขึ้นมาทำไมไม่เอาเดนเราจะปลอดอาวุธนะครับผม <laughs> ดูดิวิ่งรอบๆดูก่อนมีอะไรบ้างโอ้ตรงนั้นมีอ่าตรงนั้นเป็นซุ้มเบียร์นะครับผม ซุ้มไวน์เอาสวัสดีครับผม สวัสดีสวัสดีโหผู้หญิงดูดบุหรี่ มันไม่เท่เลยน้อง และตอนนี้ก็จะมีสระน้ำอีกที่นึงนะครับผมให้เราโดดน้ำเล่นได้โอ้โหสระบัว <laughs> มีจระเข้บัวเนี่ย อ่าฮะนี่ก็น่าจะรอบๆบ้านแล้วนะ ตรงนี้จะมีทางออกลับอีกทางนึงนะผมเป็นทางที่วิ่งเข้าวิ่งออกได้อ่าเนี่ย ในตรงข้ามก็จะเป็นสนามเออเรียกนะสนามเลยนะสนามกอล์ฟเออ ตีกอล์ฟนะครับผมมันจะอยู่ใกล้กันเลย ใครที่เล่นออนไลน์อยู่ก็ว่างๆก็โอ้โหแจ่มจังเลยอะว่างๆก็มาเที่ยวชมได้นะผมบ้าน Playboy นะครับ ก <laughs> ลับเข้าไปในงานต่อ บนอะไรวะ โหนี่อ๋อมีคนนั่งอยู่ตรงนี้คู่หนึ่งโอเค ดีหน่อยไม่ต้องคอยเซ็นเซอร์นะ <laughs> ใส่ชุดชั้นในอยู่โอเค อ่าคู่นี้โอ้ยยังอยู่อีกโถยนึกว่าไปแล้ว โอเคและนี่ก็คือบ้าน Playboy นะครับผมถ้าถูกใจคลิปก็ฝากกด Subscribe และแชร์คลิปกันด้วยนะครับผมถ้าอยากให้ พี่ไปรีวิวสถานที่ไหนก็ฝากคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผม <laughs> และอย่าลืมกดถูกอย่าลืมไปกดถูกใจ Fanpage กันด้วยนะครับ วันนี้ Nui Percussion ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเวลามาพังงานปาร์ตี้ของไอ้พวก Playboy นะครับผมเปิดวอลด้วยไอ้นี่แล้วกันเล่นแต่มือถือเข้ามางานปาร์ตี้จะเล่นอะไรครับมาฮะ ฮะฮะฮะเอาบวกเอาบวกปะล่ะเอาบวกปะล่ะอะยังไง หรือจะเอา หลบได้ต่อยสวนเคาน์เตอร์แถมไปอีกหนึ่งหมัดล่วงอ่ะอีกสองคนเอาว่ามา ใครก่อนเอานี้ก่อนไอ้แว่นก่อนอุ้ยโดนต่อยผ่าก่อน แว่นหลุดแล้วอ่ะยังไงจะถอยไหม ต่อยไปหนึ่งหมัดก่อนแล้วกันอ่ะยังไงมึนไหม ได้สติยังฮะ ยกหลบได้เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์สไตล์แล้วถีบยันเข้าไปหนึ่งดอกทีนี้อุ้ยยกหลบต่อยต่อย ชกเข้าไปอีกหนึ่งมาถีบอีกหนึ่งทีร่วงครับผมเรียบร้อย ดูดิมีใครยังอยู่ไหม
Fatality.
มีใครอยู่อ้าวว่าไงจ๊ะกลัวอะไรจ๊ะน้องสาวฮะฮะมางานปาร์ตี้แล้ว ไอ้นี่จะเปิดแต่วิทยุอุ้ยถีบกางเกงในโผล่ ถีบยันเข้าไปสิโอ้ไอ้แว่น เอาไม่หนีไม่หนีจะถีบซ้ำนะเออ มีใครอยู่งานอีกโอ้นั้น น้องคนนั้น น้องคนนั้นน้องคนที่ไม่ใส่เกาะอก น้องคนที่ใส่ไม่ใส่เสื้อชั้นใน จะไปไหนจ้าจะไปไหนจ้า จะไปไหนไปไหน ไปไหนฮะ ฮะ งอไปเลยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่อารยา โอ้โห ทืบซ้ำทำไมไม่รู้จักใส่ชุดชั้นในฮะฮะมันโป๊มันเปลือยรู้ไหมเนี่ยฮะมันติดเรทสิบแปดบวกรู้ไหมเนี่ย ยังยังไม่ไปอีกเหรอฮะยังไม่ไปอีกยังยัง ยังไม่ไปยังไม่มันเลยโอ้ยยังไม่ไปใช่ไหม ไม่ไปจริงใช่ไหมฮะฮะ ตำรวจมาแล้วโอ้โหตำรวจมา กาดเลยกัน จะไปจริงใช่ไหมฮะตำรวจมาทำไมเสือกแม่อย่ายุ่ง ไหนไม่ตาย ตายยังจริงพวกนี้ อืมตายอย่างนั้นตายอุ้ยไม่ตัว ลูกซองอ่ะจ๊ะตายไปสิแม่อุ้ยนั่นวิ่งวิ่งวิ่งสุดท้าย ล่วงล่วงจังหวะนี้ <laughs> โอเคไปละ